สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มามาซดโจ๊กนำยายจ้า โจ๊กหมูนะคะ จ้า เผ็ดๆเลยจ้า พริกป่นสองช้อนชา พริกไทยอีก พริกไทยยายติ๋วโขกเอาเด้อพริกไทย แต่ว่าใส่ขวดอันที่เฮากินเบิดจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ โจ๊กคนอสองซองจ้ะ วัดฝนตก อืมยายซอยหอมใส่ แล้วก็บีบบักนาวใส่นิดนึงจ้ะ มาเด้อมาเด้อ สด น้ำยายคิดว่าอยู่ผู้ใดน้อว่า <laughs> ยายติ๋วหิวข้าวอืม ลืมลืม จ้า ลืมขนม ขนมสองเม็ด ยายหวานนี่นี่ทวง <laughs> เออขอบคุณผู้ทักเด้อค่ะเด้อ ขนมสองเม็ดจ้ะ <laughs> มาบัดนี้ มันเร่งได้ ไข่น้องพาวกิน ข้าวเหลือหน่อยนึงเลยมากวดใส่ นี่ ร้านกินข้าวกับไข่ต้มจ้ะ เหลือหน่อยนึงยายเลยมากวดใส่ เอาง่ายๆสองยายหลาน กินโจ๊กตอนกลางคืนมันย่อยดีอะย่อยง่าย ท้องบ่อืด ก็เท่ากับถ้วยนี้สามสิบบาทจ้ะ สองซองซองละสิบห้า แต่ว่าหอมเฮาซอยใส่เอา หอมพริกเฮาใส่เอาจ้ะ มาเด้อ มาซดนำยาย ฮ้อน อยู่กับน้องพาวสองคน กินง่ายๆ ลูกเต้าก็บ่ได้ให้ยากหานำ ข้าวก็หุงไว้ให้อยู่ ฝนตกจ้ะฝนตกลิ้น แต่ว่าบ่ตกแห้งก็สิได้ยินเสียงโปเปโปเปใส่สังกะสีหน้าบ้านยาย แต่พัดเกิดได้ใหญ่มายายบ่เคยกินจักเทื่อโจ๊กขะนอ แล้วก็บ่เคยซื้อกินแต่ว่าขายอยู่ บัดนี้มาวังยายป่วยจ้ะยายกินข้าวบ่ได้ ลูกเขาส่งใส่ถ้วยให้กินแบบถ้วยเนาะที่ขายอยู่ร้านนี่ล่ะ เออกินมันส่งไข้ มันก็คือโจ๊กข้าวต้มแต่มันเละๆเนาะแต่ว่าต้องมาเพิ่มพริกเพิ่มหอมใส่บักนาวใส่ พริกไทยใส่เพิ่ม ลูกเฮ็ดให้กิน ตอนแรกว่าอะกินก็กินบ่ให้ลูกยากครับ บัดนี้ก็เลยแซ่บเลย ก็เลยติดใจเลยแต่ว่ายายต้องกินสองห่อ ถ้าน้องพาวห่อหนึ่ง สองห่อจะได้ถ้วยนี้เลย ยายก็มาซีดพริกไทยใส่ แล้วก็ กระเทียมเจียวลูก ใส่ มันก็หอม เผ็ด ยายใส่ พริกสองช้อนจ้ะ อืม ยาวละ ห้านาทีละ ยายติ๋วขอจบคลิปจ้ะจะกินเบิดนี่ละ มันจะยาว ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มากินโจ๊กกับยายติ๋วจ้ะโจ๊กหมูนะคะ จ้ะ บ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า